สวัสดีจ้า มาเจอแม่ค้าอีกแล้วจ้ะ แม่พาแม่ค้าก็พากินข้าว วันนี้ก็กินแบบ คือช่วงเนี้ยจะเก็บ เก็บของที่กีที่ทำไว้แต่อันนี้ก็จะเป็นแกง อ่าแกงสายบัวจ้ะใส่ปลากระป๋อง อันนี้ก็จะเป็นปลาเค็มยำ อันนี้ฉันไปทำฉันซื้อของเขามา ที่เนี่ยเขาปรุงมา จะได้จากปลาบองซื้อมาสองกระปุก ที่นี่เขาปรุงมามันคือ มันโดดอย่างเดียวอะจ้ะฉันก็เลยเรามาปรุงใหม่ตอนเนี้ยได้รสชาติที่ว่า พอได้ <laughs> มากินข้าวจ้ะ มาเด้อกินข้าว รอบเที่ยงก็ฉัน เอาช้อนช้อนฉันอย่างไรเลย เดี๋ยวจะไปซื้อพักแล้วจ้ะอาทิตย์หน้าก็จะได้ไปร้านไทยแต่ตอนนี้ก็กินธรรมดาไปก่อน จะกินกับมือก็ช้อนนี่แหละรวมกันเลย ผักก็มีอย่างที่เห็นเนี่ยจ้ะเนี่ยแหละผักมันเหลือน้อยละแล้วสามีเขาก็สามีน่ารักมาก เขารู้ว่าเองเป็นคนติดชอบกินผักไงเราขาดผักไม่ได้ เขาก็เลยถามว่าแต่วันนี้มันไปไม่ได้จะไปสมัครเรียนก่อนมากินละ อืม อืม ปรุงใหม่ ได้ละ อืม จะได้จ้ะ สั่งมาสองกระปุก แปดร้อยกว่าบาท เกือบพันน่ะ แค่เนี้ยแต่รวมของฉันไปได้แล้วเนี่ย มันเก็บไปกินได้นานด่า มันเค็มโดดแบบไม่มีรสชาติฉันเติมน้ำตาลเติม อ่า ผงชูรส เดี๋ยวถ้ารอมันจะสักอีกจักวันหนึ่งก่อน ที่ไปหั่นข่าตะไคร้ หั่นแล้วก็จะไปเอาน้ำมะขามเปียกใส่ ปรุงรส มันมันปรุงไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เขาทำขายอะจ้ะ ของเมียดารา อืม อืม เดี๋ยวค่อย อร่อย <laughs> ถ้าปรุงใหม่เห็นไหมเนี่ยรสชาติ มันไม่มีเค็มนะจ๊ะ ฉันต้องสมัคร มะเขือ อ้าวเลยกินกับ ปลาร้าบองเลยนี่อร่อย ปลาเค็มเอามายำใส่พริกใส่ผงชูรสใส่มะนาว ใส่หอมกระเทียม อันนี้เป็นปลาเค็มของเขาของฉันของของไทยฉันเก็บไว้ก่อน มีหลายเวอร์ชัน เป็นอากาศเย็นมาก เผ็ดมาก ช่วงนี้จะเห็นทำคลิปแบบนี้ เพราะว่า ของที่ทำไว้เอามากินก่อนเพราะว่าฉันจะเริ่มแกงใหม่ละ อืม แกงใส่บัวใส่ปลากระป๋อง ใส่แบบแมงลักหลังบ้านโทษจ้ะ กูจะบอกว่า อร่อยทุกอย่าง กินกับมือแห้งแซ่บ กิมจิ ถ้าเป็นโคราชเขาเรียกว่าสารเนสารนะ อื้อหือ อร่อยมาก ไปก่อนจ้ะ มาอีกแล้ว เผ็ดมาก